สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะมาตามต่อครับผมแนวทางตัวเลขของปู่ชลบุรีครับ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับผมปู่ก็จะ มา เน้นย้ำตัวเลขครับพี่น้องเนาะหรือว่า แจ้งตัวเลขแบบแข็งๆให้พี่น้องที่ได้รับชมรับฟังกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับ17 มกราคม 67ครับพี่น้องเนาะ ครับ ปู่ชลบุรีครับผม อย่าลืมว่ามางวดแรกปู่ก็จัดให้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง 97 และ 91 ครับ เลขปู่ชลบุรีบลายหางครับพี่น้องเนาะ ครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ชลบุรี เก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ นำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับ เอา เข้ามาในสวนเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ถั่วก่อนครับผมถั่วครับพี่น้อง เกิดมาเรื่อยๆครับผมเนาะท่านนี่ไหวครับ เกิดมาเรื่อยๆถือว่าคุ้มเลยครับผมปลูกรอบนี้ นี่ก็ คะน้าครับผม ครับ พริกสดๆครับพี่น้องเนาะก่อนที่เบิ่งตัวเลขเด้อครับผม พริกสดๆครับผม เอาไป รับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่ชลบุรีครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขปู่ชลบุรีครับผมอันนี้ก็คือตั้งแต่ปล่อย ต่องวดครับพี่น้องเนาะครับผมปู่ให้มาครับผม นี่ก็ชื่อว่าหน่อยหางอยู่ได้ครับผมวิ่งบน9 2ตัวบน92 93เน้นไปที่92วิ่งล่าง5กับ9ครับผมครับเน้นทั้ง2ตัว ครับก็มี91 93 94 95 15และ14ตัวกันครับพี่น้องเนาะครับผม อันนี้ตั้งแต่ต่องวดครับผมครับ เอามาเบิ่งโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะครับผมโค้งสุดท้าย ก็จะมีเลข3ตัวนำครับผมเลขชุด3ตัว ให้พี่น้อง FC พร้อมครับ ครับ ชุดโค้งสุดท้ายนี่เด้อครับพี่น้องครับผม วิ่งบน9ครับผมยังเหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มี พิเศษมากก็คือ2ตัวบน21และ29ครับผม21และ29กัน99และ59ครับผม ครับ3ตัวบน921 929 959ตัวกันครับผมครับ เน้นไปที่21 29 921 929ครับ วิ่งล่าง1ครับพี่น้องเนาะวิ่งล่าง1ครับผม2ตัวล่าง51 91กัน31กลับด้วยครับผมกลับด้วยครับนี่คือ เลขปู่ชลบุรีชัดบ่เนาะครับพี่น้องชัดปีนบ่ครับผมนี่ แสงมันจ้าๆครับผม สูตรนี้กับปู่ก็ สอนครับผม ไล่เลี่ยงเบิ่งไปกับเขาดีเด้อครับพี่น้องครับผมครับ เพิ่นสอนทั้งสูตรประกบเลยครับพี่น้องเนาะบนนี่ ครับล่างนี่ต้องมีรายละเอียดจักหน่อยครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ ชัดเจนอยู่ครับพี่น้องเนาะสองหางเน้นๆ ครับ วิ่งล่างหนึ่ง ครับสายวิ่งหรือว่าสายที่ว่ามักเลขหน่อยนี่ ครับผมไม่ควรพลาดครับพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม อันนี้คือชุด ที่ปูให้ครั้งแรกครับผม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ ในส่วนของเลขวิ่งเลขล่างครับผม แต่ว่าเลขจับคู่ก็ยัง มีหา1 1หาหรือว่า91อยู่ครับผม ครับ ส่วนบนก็จะมี92ครับผม29 92ครับ นี่แหละครับพี่น้องว่าหลายหางครับผม เปรียบเทียบเบิ่งเทิงชุดต่องวดแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายครับผม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับผม นี่กับแปลง คะน้าครับผมเพิ่น ว่านไว้เดี๋ยว จังค่อย ไปปลูกอีกรอบหนึงครับพี่น้องเนาะครับผม แปลงคะน้านี่ผักชีลาวครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น ผักกาดครับผม ผักกาด กินกับป่น กินกับน้ำพริก อันนี้เป็นผักชีลาวไว้ออมครับผม เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับผมเลขของปู่ชลบุรีครับผมไป เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะชุดโค้งสุดท้ายชุดสรุปของปู่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับทั้งชุดต่องวดและชุด โค้งสุดท้ายครับผม ยังเป็นวิ่งบน 9 ครับพี่น้องเนาะจับคู่ก็จะมีเปลี่ยนแปลงจักหน่อยคือ92ครับผม21สิครับพี่น้องเนาะ21 29ครับผม ครับ กัน 99 และ 59 ครับผม ครับ ส่วนเลข3ตัวเนี่ยครับพี่น้องปูก็เน้นย้ำ921 และ 929 ครับผม ปูเน้นย้ำมาครับ กันอีกตัวหนึ่งคือ 959 ครับผม เพื่อว่า 9 ไปติดเลขปัญหาลงทุนครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเอามากันไว้นำเทือ เอาบ่อยู่ครับผมดับบ่อยู่ วิ่งล่าง1ครับผมนี่โค้งสุดท้ายได้ครับพี่น้องวิ่งล่าง1จับคู่51 91กลับด้วยครับผม5115 1991ครับผมแล้วก็กัน31ครับ31นี่คือว่าผู้ว่าบ่เป็น13จะเป็น31ครับผมถ้ามา เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมเลข ชุดโค้งสุดท้ายปู่ชลบุรีครับผม ประเดิมงวดที่เข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ97และ91ครับผม นี่แหละครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผมครับ มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยไปนำกันครับพี่น้องเนาะ17 มกราคม67ครับพิจารณาเบื้องเลขปู่ให้ดีเด้อครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็ได้ รับการถ่ายทอดอยู่ครับพี่น้องเนาะปู่ก็สอนสูตรอยู่ครับผมเห็นเบื้องแล้วก็เข้าดีครับพี่น้องเนาะสูตรนี้เลขชุดนี้ครับพี่น้องพิจารณาเบื้องดีๆครับผมครับทั้งบนทั้งล่าง ครับ เอา ก็ขอให้โชคดีครับผม17 มกราคม67ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ2ตัว3ตัวครับบนล่างตรงๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ซี่ไหวเลยครับผมชุดนี้ ชุดเดิมชุดเก่าแก่ เป็นหมากมาแล้วครับพี่น้อง